เนะนำในฐานะน้องชายของ Superman ฉันกลายเป็นคนพื้นเมืองของมาตุภูมิ เรื่องย่อนวนิยาย Wonder Woman ทำไมคุณถึงเป็นน้องชายของ Superman เอริคตอบว่า ในวันแรกของการเดินทางฉันซึ่งยังเป็นทารกได้ปีนเข้าไปในแคปซูลทารกของ Superman ผลักเขาออกไปครอบครองรังด้วยตัวเองและกลายเป็น "บุตรแห่งดาวคริปตัน" Superman ทำไมคุณไม่ช่วยเครื่องบินล่ะ เอริคตอบว่า ฉันจะไม่ยกของด้วยการเหยียบอากาศ Batman ทำไมคริปโตไนท์ถึงไม่ทำงานให้คุณในครั้งนี้ เอริคตอบว่า เดิมทีฉันอยากจะคบกับคุณในฐานะชาวคริปโตเนียน แต่การแลกเปลี่ยนมันคือความแปลกแยก โอเค ฉันไม่เสแสร้งอีกแล้ว ฉันจะประลอง ฉันเป็นชาวมาตุภูมิ นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นชาวคริปโตเนียนที่มีแม่แบบของมาตุภูมิ แต่แท้จริงแล้วเป็นคนชั่วร้ายและเป็นคนผิวดำที่ทำสิ่งต่าง ๆ ในโลกของฮีโร่จาก https://www.enternovel.com/as-superman-younger-brother-i-became-a-native of the motherland/chapter-1/